สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวพามาดูดอกบานชื่นนะคะ บานชื่นเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เป็นดอกไม้บ้านๆนะคะ ปลูกง่าย นะคะรื้อถอนก็ง่าย อายุก็ไม่ยืนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบานชื่นเป็นต้นไม้ล้มลุก ใบของบานชื่นก็จะสักๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆเวลาจับเราจะรู้สึกได้ถึงความสักๆมีขนๆแต่ไม่แต่ไม่คันนะคะ ก็จะมีดอกเนี่ยค่ะ ออกดอกเป็นเดี่ยวๆแบบนี้ บางกลีบดอกก็จะซ้อน บางกลีบก็ไม่ซ้อนนะคะ ดาวจะปลูกไว้เยอะมากเลยที่บ้าน บานชื่นก็สามารถปลูกเป็นดอกไม้ประดับสวน หรือเราจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ดอกเขามีความสดใส เพราะว่าสีที่จี๊ดจ๊าดของเขาเนี่ย ส้มก็ส้มแป๋นเลย ชมพูก็ชมพูเลย มีทั้งพาสเทล มีทั้งชมพูอ่อน ชมพูเข้ม เวลาปลูกนะคะ เขาก็เกิดง่าย ดูแลง่าย เวลาจะเอาไว้ทำพันธุ์ก็รอดอกแห้งแล้วก็เก็บไว้ แล้วมาโรยใหม่ก็เกิดง่ายอีกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลย สวยสดงดงาม เวลาที่ ปลูกก็ชอบแดดนะคะ เขาไม่ชอบแฉะๆ ชอบแดดเต็มวันเลยค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับได้ ประโยชน์ของต้นของเขาก็มีเยอะนะคะ บานชื่นเป็นดอกไม้ที่ เอาไว้ประดับหน้าบ้าน หรือว่าปลูกจัดสวน ปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นไม้มงคลด้วยเนาะ ด้วยชื่อของเขาที่บอกว่าบานชื่นเนี่ยค่ะ ก็เป็นคำที่มีมงคลแล้วก็ทำให้คนที่ปลูก นะ มีความสุขสดชื่น บานชื่น สมกับชื่อของเขาเลยค่ะ แสดงถึงความเบิกบานและมีความสุขนะคะ ดอกบานชื่นยังสามารถนำมาตากแห้งและบดเป็นผง ทำเป็นชาก็ได้นะคะเพื่อนๆ และด้วยสีที่สดๆของเขาเนี่ย สามารถนำมาสกัดเป็นสีย้อมผ้าก็ได้ค่ะ ประโยชน์ เยอะมากเลย แล้วอีกอย่างก็สามารถนำมาบดเป็นผง ทำเป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาเป็นสีระบายภาพก็ได้ด้วยค่ะ โรยไว้หน้าบ้านเวลาขึ้นนี้มองดูแล้วจะสดชื่นสบายตามากๆค่ะเพื่อนๆ ด้วยความที่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ ดูแลง่าย ถ้าเราอยากให้ดอกเขาใหญ่ๆเนี่ย เราก็ เราก็เติมปุ๋ยสักนิดนึง แล้วก็ไม่ต้องปลูกถี่มาก ปลูกห่างๆโรยห่างๆหน่อย ดอกเขาก็จะใหญ่เบิ่มค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยความที่เป็นพืชล้มลุกเนาะ เขาก็จะอยู่ได้ไม่นานค่ะ แป๊บๆเขาก็แห้งเหี่ยวไป ก็ถอนทิ้งค่ะ ถอนก็ง่ายมากเลย เพราะว่ารากเขาไม่ได้ลงลึกอะไร เราก็ไปทำเป็นปุ๋ยต่อนะคะ จากนั้นไอ้กลีบที่แห้งๆแก่ๆเนี่ย เราก็ไปโรยปลูกใหม่ ก็ขึ้นอีก ปลูกได้ตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ ไม่มีฤดูกาล ปลูกได้ตลอด ขอเพียงแต่ว่าดินเนี่ยไม่ชื้นแล้วก็ไม่แฉะเกินไปหรือมีน้ำขังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเน่าเนาะ แต่ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายเนี่ยเขาจะขึ้นได้ดีเลย ค่ะ ก็เป็นดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะ ที่มีเสน่ห์ของเขาเนาะ เป็นดอกไม้ราคาถูก เป็นดอกไม้บ้านๆ แต่ว่าเขามีความสดใสแล้วก็สวยงามมากเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาลองปลูกกันนะคะ เวลาปลูกก็จะมีผีเสื้อเนี่ยบินมาเต็มบ้านเลย เขาจะมาดมๆ มาเชยชม ปักใส่แจกันก็สวยนะคะเพื่อนๆ ปักใส่แจกันตั้งไว้บนโต๊ะกลางสวนหรือตั้งโต๊ะอาหารก็สวยสดงดงามอีกแบบค่ะ ชวนเพื่อนๆมาปลูกกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ